สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูออยในออนไลน์ by ครูออยมาเจอกับครูออยวันนี้เอ๊ะเด็กๆรู้ไหมว่าเราจะมาเจอกันเรื่องอะไร ถ้าไม่รู้เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องประเทศอาเซียนทั้งหมด 10 ประเทศ เด็กๆมาดูนะลูกว่า 10 ประเทศอาเซียนของเรามีประเทศอะไรบ้าง และวันนี้นอกจากเรียนรู้เรื่อง 10 ประเทศอาเซียนแล้ว เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับคำทักทายของ 10 ประเทศอาเซียน และธงการแต่งกายของเขาทุกอย่างเลย มาดูพร้อมๆกันเลย ประเทศที่ 1 คือประเทศมาเลเซีย มาเลเซียคำทักทายของเขาจะทักทายว่า Selamat datang Selamat datang Selamat datang คือคำทักทายของเขาก็เหมือนกับเราอะลูก ของเราเราจะทักทายคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะใช่ไหม แต่สำหรับประเทศมาเลเซียเขาจะทักทายคำว่า Selamat datang ดูธงของเขาสิลูก ธงของเขาเหมือนของเราไหม ไม่เหมือน เพราะธงของเขาจะมีพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวและดวงดาวใช่ไหมลูก การแต่งกายของเขา เห็นไหมผู้ชายจะใส่หมวกผ้าถุง ผู้หญิงเป็นยังไง ใส่ชุดเรียบร้อยแขนยาว เก็บมวยผมเรียบร้อยเลย ทีนี้เรามาดูประเทศที่ 2 กันค่ะ ประเทศที่ 2 คือประเทศพม่าหรือเมียนมา บ้านเราอยู่ติดกับประเทศอะไร อยู่กับพม่าเหมือนกัน บ้านเรามีพม่าเยอะแยะเลย แล้วเด็กๆรู้ไหมว่าคำทักทายพม่าเขาทักทายอะไรกัน มิงกะลาบา มิงกะลาบา แปลว่าสวัสดีเหมือนกันใช่ไหมลูก เคยได้ยินไหม เด็กๆไปเจอพม่า หรือเพื่อนหรืออะไรก็ตาม เด็กๆสามารถทักทายเขาได้ไหมลูก ทักทายได้ เด็กๆแค่พูดคำว่า มิงกะลาบา แต่ถ้าอยากให้เพราะหน่อยก็มิงกะลาบาครับ มิงกะลาบาค่ะ มันก็น่าจะเพราะนะ ครูว่ามันน่าจะผสมกันได้นะ ครูก็ไม่ทราบเหมือนกัน รู้แค่ว่าคำทักทายของเขาว่าอะไร ทีนี้เรามาดูซิว่าเขาแต่งกายยังไง ธงประเทศพม่าจะมีทั้งหมดกี่สี 3 สีคือสีเหลือง สีเขียว และสีแดง และมีอะไรอยู่ตรงกลางเอ่ย มีรูปดาว การแต่งกายของเขาเป็นยังไง ผู้ชายโพกหัว ผู้หญิงใส่ผ้าถุงใช่ไหมคะ การแต่งกายระหว่างประเทศพม่ากับประเทศมาเลเซียเหมือนกันไหมลูกไหนลูกลองดูสิ ไม่เหมือนเลยใช่ไหมลูก มันแตกต่างกันออกไปเลย ทีนี้เรามาดูประเทศที่3เนาะ ประเทศที่3 ประเทศฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์ คำทักทายของเขาคือ กูมุสตา กูมุสตา นี่คือคำทักทายของประเทศฟิลิปปินส์ ธงของเขาก็จะมีทั้งหมด3สี ได้แก่ สีน้ำเงิน สีแดง และสีขาว และมีอะไรอยู่ตรงกลางสีขาว รูปดาว เห็นไหมคะ การแต่งกายของเขาทั้ง3ประเทศก็ไม่เหมือนกัน เห็นไหมลูกความแตกต่าง ลูกดูได้เลยค่ะ ไม่เหมือนกันเลย นี่คือ3ประเทศอาเซียนของเรา ทีนี้เรามาดูประเทศที่4กันเลยค่ะ ประเทศที่4คือประเทศสิงคโปร์ สิงคโปร์คำทักทายของเขาคือ นี่ฮาว นี่ฮาว เอ๊ นี่ฮาวนี้มันเหมือนประเทศอะไรนะ ประเทศจีนใช่ไหมคะ แต่ทำไมเขาถึงต้องพูดเหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวเด็กๆโตขึ้นไปเราค่อยไปเรียนลงลึกนะลูกนะ ลูกรู้แค่ว่าประเทศสิงคโปร์ทักทายคำว่านี่ฮาว ทีนี้เรามาดูการแต่งกายของเขา การแต่งกายของเขากับ3ประเทศที่ผ่านมาเหมือนกันไหมลูก ไม่เหมือนใช่ไหมลูก ทีนี้มาดูธงสิคะ ธงของเขามีกี่สี มีทั้งหมด2สี และก็มีพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวและดวงดาวเล็กๆๆบนผืนสีแดงใช่ไหม ทีนี้มาดูประเทศที่5เลยลูก ประเทศที่5คือประเทศกัมพูชา กัมพูชาเราจะทักทายว่าซัวสเด ซัวสเด คือคำทักทายของประเทศกัมพูชา การแต่งกายของเขา โอ้ คล้ายๆเราเลยเนาะ และธงของเขามีสีอะไรลูก มีสีน้ำเงิน มีสีแดงใช่ไหม แล้วก็มีปราสาทอยู่ตรงกลาง ถ้าลูกเห็นธงแบบนี้ลูกต้องรู้เลยว่านี่คือประเทศกัมพูชา ทีนี้ประเทศที่6 คือประเทศบรูไน บรูไน ดารุสสลาม บรูไน ดารุสสลาม ลิ้นพันกันละ คำทักทายของเขาคือ Selamat datang คำทักทายของบรูไนคือ Selamat datang มาดูการแต่งกายของเขา โอ้ เหมือนอะไรลูก เหมือนอิสลามเลยใช่ไหมลูก ก็เขาเป็นอิสลามอะเนาะ ใช่ ทีนี้ธง ดูธงของเขาสิลูกสีอะไรเอ่ย สีเหลืองคาดดำขาวใช่ไหมลูก แล้วก็มีตาสีแดงอยู่ตรงกลาง ถ้าลูกเห็นธงแบบนี้ลูกต้องบอกได้เลยว่านี่คือประเทศ บูอะไร บรูไน ใช่ไหมคะ <coughs> ทีนี้มาดูคำทักทายประเทศถัดไป ประเทศที่ 7 ประเทศอินโดนีเซีย อินโดนีเซียคำทักทายของเขาคือ Selamat siang Selamat siang เมื่อกี้ Selamat datang ประเทศบรูไนอันนี้อินโดนีเซีย Selamat siang ไม่เหมือนกันนะลูก Selamat เหมือนกันข้างหน้า แต่ข้างหลังไม่เหมือนกัน การแต่งกายของเขาคล้ายๆกัน แต่ธงของเขาเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือน เพราะว่าอินโดนีเซียจะมีธงแค่2สี คือสีแดงกับสีขาว ทีนี้มาดูประเทศที่ 8 ประเทศที่ 8 คือประเทศเวียดนาม ประเทศเวียดนามคำทักทายของเขาคือ Xin chào Xin chào Xin chào คือการแต่งกายของเขาคือ ชุดเหมือนไหมลูก ไม่เหมือนเลย ผู้หญิงก็จะมีหมวกแหลมๆ เด็กๆเคยเห็นในหนังไหมคะ นี่คือประเทศเวียดนาม ธงของเขาจะมีสีแดงทั้งผืนเลยลูก แต่ตรงกลางของเขาเป็นรูปดาวสีเหลืองใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูประเทศที่ 9 ประเทศลาว อยู่ใกล้บ้านเราเลย ติดชายแดนบ้านเราเลย ประเทศลาว ลาวภาษาทักทายของเขาคือ สบายดี ใช่ไหม เคยได้ยินไหมคำนี้ สบายดี มาดูการแต่งตัวของเขา นี่ไง ประเทศลาว การแต่งตัวของเขาก็คล้ายๆกับไทยเลยเนาะลูกเนาะ ดูไปแล้วอะแล้วก็ธงของเขาก็จะมีทั้งหมด2สีคือแดง น้ำเงิน แต่มีขาวอยู่ตรงกลาง ถ้าลูกเห็นธงแบบนี้ก็คือลูกบอกได้ไหมว่าเป็นประเทศอะไร ต้องเป็นประเทศลาว เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนเจาะลึกกันอีกทีนึง อันนี้เราเรียนแบบเพื่อให้รู้เฉยๆลูก ประเทศที่ 10 คือประเทศไทย ประเทศไทย รู้ไหมว่าคำทักทายของเราอะไร ถ้าไม่รู้ครูจะไล่ไปอยู่ต่างประเทศแล้วนะ ประเทศอะไรลูก ประเทศไทยคำทักทายเราว่าอะไรลูก สวัสดี แต่เราเติมคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ดูการแต่งกายของเราสิลูก เหมือนกับประเทศอื่นๆหรือเปล่า ไม่เหมือนธงชาติไทยของเรามีกี่สี ทั้งหมด 3 สีได้แก่ 1 สีแดง 2 สีขาว 3 สีน้ำเงินไหนเด็กๆบอกคุณครูสิธงชาติไทยสีแดงหมายถึงอะไร สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ธงของเราเห็นไหม มันมีความหมายนะลูก ทีนี้เรามาดูใบงานพร้อมๆกันเลยค่ะ ใบงานที่ 19 เมื่อพบเพื่อนประเทศอื่นควรทำอย่างไร คำสั่ง ฝึกการทักทายและเขียนคำตามรอยเส้นปะ ดูนะ ประเทศแรกเขาบอกว่าสบายดี สบายดีคือประเทศอะไรเอ่ยครูบอกแล้ว ประเทศอะไรติ๊กต๊อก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  มีธงสามสีมีวงกลมอยู่ตรงกลาง ประเทศลาวเด็กๆเขียนตามรอยเส้นปะเลยลูก ประเทศที่สองธงชาติไทยมีสามสีได้แก่ประเทศไทย คำทักทายของเขาคำว่าสวัสดี ก็เขียนตามรอยเส้นปะได้เลยค่ะ ประเทศที่สอง Selamat datang คือประเทศอะไรลูก Selamat datang บูอะไร บรูไน เห็นไหมเด็กๆก็เขียนตามรอยเส้นปะ อันต่อไปคือซัวสเด ซัวสเดคือประเทศอะไร กัมพูชา เด็กๆก็เขียนตามรอยเส้นปะเลยลูก เมื่อเด็กๆเขียนตามรอยเส้นปะเสร็จแล้วอย่าลืมทำไมคะ ระบายสีให้ทำไม สวยงาม เสร็จแล้วมาดูใบงานถัดไป ใบงานที่ 20 มารยาทในการยืนและนั่ง คำสั่ง ระบายสีภาพและตกแต่งให้สวยงาม คุณครูให้กรอบสี่เหลี่ยมหนึ่งกรอบ แล้วก็มีรูปมาเห็นไหมคะ รูปผู้หญิงกับผู้ชาย ให้เด็กๆระบายสีอันนี้ง่ายมากเลยลูก แค่ระบายสีเมื่อกี้เขียนตามรอยเส้นปะ เปิดมาอีกหน้านึงปุ๊บ ระบายสี เด็กๆระบายสีให้สวยได้เลย นี่ไง คุณครูระบายแล้ว เห็นไหม ไม่จำเป็นต้องเป็นสีเดียวกับคุณครู แต่เด็กๆสามารถใช้จินตนาการของตัวเอง ระบายชุดได้ แต่ระบายให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนหน้าแขนและขา ถ้าไม่มีสีเนื้อ เด็กๆก็ไม่ต้องระบายนะลูก เพราะว่าหน้าใครจะเขียวบ้างมีไหม ไม่มี หน้าลูกสีชมพูไหม ไม่มีใครหน้าสีชมพูสักคนนึง หน้าลูกสีดำไหมลูก ก็ไม่ใช่ไหมคะ สีดำระบายแค่อะไรเท่านั้น เอ๊ะ ครูติ๋มครูฝนเคยสอนไหมนะ สีดำระบายแค่ผมเท่านั้น หรือไม่ก็รองเท้า สีดำ บอกเลยนะว่าสีดำเราจะไม่ใช้ระบายอย่างอื่นนอกจากผมกับรองเท้า เข้าใจไหมคะ เราจะไม่เอามาระบายหน้าระบายแขนระบายขานะลูก เพราะมันไม่สวยเลย เด็กๆลองนึกภาพดูว่า ถ้าเกิดเด็กๆเป็นตัวเด็กๆ แล้วเด็กๆโดนคนเอาสีดำมาแปะที่หน้าลูก ลูกจะเป็นยังไง ลูกก็ไม่สวยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นลูกก็อย่าไประบายตุ๊กตาให้มันไม่สวย ระบายให้มันสวยๆ ระบายเลียนแบบคุณครูก็ได้คุณครูไม่ว่าหรอก ทำมาให้สวยได้ และพื้นข้างหลังเห็นไหมคะทำไมคุณครูต้องระบายสีฟ้า เพื่อความสวยงามเลยลูก เพราะว่าถ้ามันเป็นสีขาวมันก็จะโล่งมากเลยลูก มันมีพื้นที่เยอะ เพราะฉะนั้นใช้พื้นที่ให้คุ้มค่าค่ะ ทีนี้ ไม่ใช่มีแค่ใบงาน 19-20 นะ ยังมีใบงานพิเศษอีกวันนี้ครูออยจะให้การบ้านนอกเหนือจากบทเรียน ได้แก่ให้เด็กๆแต่งตัวตามประเทศอาเซียนที่ตนเองชื่นชอบ ตามจินตนาการมาคนละ1ชุด พร้อมกับให้ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ อย่าเพิ่งไปเช่าชุดหรือซื้อชุดนะลูก ลูกสามารถดูเครื่องแต่งกายของ แต่ละประเทศได้เลย แล้วลูกเข้าไปดูซิในตู้เสื้อผ้าของลูก มีเสื้อผ้าตัวไหนบ้างนะที่สามารถใส่และเอามาดัดแปลงได้บ้าง แต่ไม่ต้องไปซื้อหรือไปเช่านะคะ มันเสียตังค์ เอาตามจินตนาการของลูกเลยลูก ให้ลูกแต่งชุดนั้นเสร็จแล้วก็ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปลูก และส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ คุณครูจะได้ติ๊กดาวให้ โอเคไหมเอ่ย เนี่ยเห็นไหม นี่เขากำลังแต่งตัวเหมือนอะไร อเจ้า ทำได้ไหมลูก ไปยืมผ้าถุงแม่มาก็ได้ ให้แม่พันให้เลย แล้วก็หาผ้าขนหนูก็ได้ลูก ทำเป็นสบาย แค่นี้ก็ได้ไหม ได้ ส่วนผู้ชาย โจงกระเบนสีส้ม ได้แล้วเห็นไหมหนึ่ง แล้วก็หาเสื้ออะไรก็ได้ใส่เห็นไหม ได้ไหมลูก แค่เราหาเสื้อผ้าที่เรามีเอามาดัดแปลงใช้โดยที่เราไม่ต้องซื้อนะคะ คุณครูบอกแล้วนะคะว่าไม่ต้องซื้อชุดใหม่ ให้หาชุดที่มีในตู้ มาใส่ และบอกคุณครูว่าเด็กๆแต่งตัวเหมือนประเทศอะไร โอเคไหมเอ่ย อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย แต่คุณครูรอดูรูปอยู่นะคะ บ๊ายบายค่ะ